และสำหรับ episode นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กับพี่โปสเตอร์วริศรุตาไม้สังค่ะ และใน episode ที่สองของเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการออกแบบสื่อเพื่อการเรียนรู้กันค่ะ อยากทราบว่า Minute Video ที่พี่โปสเตอร์ทำงานนะคะ ผลิตสื่อการเรียนรู้แบบไหนคะ
คือ Minute Video อะค่ะ จะเป็นสื่อที่เป็นแอนิเมชันแต่เป็นแอนิเมชันที่เป็นแบบวาดมือ
อืม อืม
เพื่อที่เราอะอยากให้เรื่องที่เข้าใจยาก เข้าใจได้ง่ายขึ้น หรือสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องที่เข้าใจผิดให้ถูกเข้าใจถูกในสังคมอะค่ะ โดยที่การที่บอกว่าวาดมือเนี้ย มันมันจะต่างจากแอนิเมชันทั่วไปที่ใช้แบบเหมือนคอมทำอะเพราะคอมทำเส้นมันจะแข็ง แต่อันเนี้ยเราใช้คนวาด
อืม
แล้วค่อยเอามาปรับ speed เอา
เอ่อพี่โปช่วยเล่าถึงขั้นตอนการทำแอนิเมชันหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าของที่ Minute แล้วกันนะ อ่า ของที่ Minute นะเราจะเริ่มจากเอ่อ topic
อืม
หัวข้อก่อนว่า เฮ้ย เราอยากทำเรื่องอะไรกัน เสร็จแล้วแล้วเราก็จะเอาเรื่องนั้นอะไปทำ research ทำ research ออกมาเสร็จหาข้อมูล
อืม
เอามาทำสคริปต์ ทำสคริปต์เสร็จทำ storyboard ทำทำ storyboard เสร็จ ลงสี ลงสีเสร็จอัด อัดเสร็จลงเสียง ลงเสียงตัดต่อ ตัดต่อก็มา finalize แล้วก็ดูว่า เออ มันมีอะไรต้องแก้ไขไหม อืม
อืม
นี่คือเป็น process ของการทำงานในทีมนะคะ ทำงานในทีมคือ หมายถึงว่าไม่ต้องรอ feedback จากลูกค้า ถ้าเกิดว่าทำงานกับลูกค้าเนี่ย ทุกขั้นตอนก็จะบวกเวลาไป สามถึงห้า วัน
อืม
ซึ่งเป็นระยะการรอคอย
อืมถือว่าขั้นตอนก็เยอะพอสมควรเลยเท่าที่มาเท่าที่มีเนาะก็ทำไมถึงอยากจะสื่อสารในเรื่องที่เรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายแล้วอย่างที่พี่โป๊ตพูดว่า
ใช่
Minute Video ผลิตสื่อที่อยากให้คนเข้าใจเรื่องได้ง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ มันเกิดจากแบบเหมือนตอนนั้นแหละเวลาเรา search หาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อืม
เราอยากหาสื่อที่แบบอธิบายเราตรงๆ เข้าใจง่ายเลยอะ
อืม
แต่มันไม่มีอะ
อืม
อย่างตอนแรกมันเริ่มแบบ Minute Video เคยอยากมีวิดีโอความยาวแค่หนึ่งนาทีที่อธิบายเรื่องต่างๆ อืม พอเปิดไปมันไม่มีแบบที่เราอยากเรียน และเราไปเจอ
อืม
Minute Physics ที่แบบ
อืม
เฮ้ย มันก็มีนี่ที่มันแป๊บเดียวแล้วมันเข้าใจแต่มันเป็นภาษาอังกฤษ เราเลยรู้สึกว่าภาษาไทยมันต้องมีวิดีโอดีๆ ที่มันสามารถแบบเข้าใจง่ายอะแล้วก็แบบน่าดูดึงดูดใจให้ดูได้
อืม
ก็เลย
อืม
ทำอันนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วพี่โปสคิดว่าเอ่อการสร้างคอนเทนต์แบบไหนอะค่ะคือหัวใจสำคัญในการทำเพื่อให้คนดูตระหนักรู้หรือว่ามีการเรียนรู้เกิดขึ้นได้
ไอ้คอนเทนต์แบบไหนอะสำหรับพี่อะมันไม่มีตายตัวนะ
อืม อืม
มันอยู่กับขึ้นช่วงเวลาด้วยกับเอ่อลักษณะเขาเรียกว่าอะไรเดีย จริตของทีมด้วย อย่างเช่นพี่อ่ะเป็นคนคิดคอนเทนต์หลัก
อืม
พี่สนใจเรื่องจิตวิทยาเป็นหลักเพราะฉะนั้นพี่ก็จะพยายามหาจิตวิทยาเรื่องต่างๆความเข้าใจผิดต่างๆของจิตวิทยาแต่ในขณะเดียวกันทีมพี่คนนึงชอบเรื่องเอ่อเกี่ยวกับสุขภาพทางด้านอื่นๆอย่างเงี้ยเราก็จะมาคุยกันว่าโอเคทำสุขภาพนะและอีกคนนึงสนใจเรื่องซีรีส์ดราม่า
อืม อืม
อ่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเราจะมีใจตรงกันว่าไม่มันคือความบันเทิงที่ได้ความรู้เพราะฉะนั้นทุกเรื่องไม่ว่าจะทำซีรีส์หรือทำอะไรก็ตามมันต้องมีเขาต้องได้อะไรกลับไป
อืม อืม
ใจความใจหัวใจสำคัญของเราเลยเขาต้องได้ประโยชน์ทุกครั้งหลังจากดูวิดีโอจบ บางทีเป็นประโยชน์ทางตรงบางทีเป็นประโยชน์ทางอ้อมที่เขาไม่รู้หลังๆถ้าเข้ามินิทอะค่ะมันจะมีเยอะมากมันจะมีทั้งเรื่องราวจากเรื่องจริงเรื่องแต่งเรื่อง fiction
อืม
แต่ทุกอันอะเรามีแกนหลักเรื่องเสมอว่าเราอยากให้คนดูซึมซับอะไรกลับไปมันจะไม่มีทางเป็นแบบสมมตินะ gossip หรือว่าตลกแค่ขำขันน่ะหรือว่าสนุกโดยไม่ได้อะไรเลยอันนั้นน่ะจะไม่มีจากมินิวิดีโอแน่นอน
อืม แล้วเอ่ออันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นของ Minute Video ด้วยใช่ไหมคะในการที่สื่อสารให้ทุกคนได้เรียนรู้
ใช่ค่ะพี่คิดว่าจุดเด่นของมินิวิดีโอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องรูปหนึ่งเลยคือเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
อืม
visual
อืม
ที่เห็นมันจะมีความหลากหลายเพราะเราทำงานกับศิลปินหลายคนมันจะไม่น่าเบื่อมันจะหลากหลายสไตล์เปลี่ยนไปเหมือนแบบเหมือนดู
อืม ลายเส้นจะไม่เหมือนกัน
ลายเส้นไม่เหมือนกันได้ดูแบบว่าภาพ
อืม
art ไปเรื่อยๆเหมือนเราได้ดู art ที่มันเคลื่อนไหวได้ในทุกวัน
อืม อืม
แล้วนอกจากนั้นน่ะมันยังมีเรื่องราวดีๆสอดแทรกใน art นั่นอีกก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือจุดเด่นจุดเด่นของเรา
มีคอนเทนต์ไหนที่ทำขึ้นมาแล้ว feedback ชื่นใจมากที่สุดแล้วก็คนดูชื่นชอบมากบอกว่าช่วยพี่ให้พี่โป๊ตเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ถ้าอันเนี้ยมันจะเป็นแบบถ้าเราจะพูดตลอดอะจริงๆแล้วมันมีหลายอันมากเลยที่แบบ feedback ชื่นใจแต่ว่าถ้าที่สุดเลยอะคือเรื่องโรคซึมเศร้า
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดเปลี่ยนของ Minute Video เลยเชื่อไหมว่าวันที่ทำมินิ
อืม
Minute Video วันแรกเนี่ยทุกคนก็พูดว่าทำไปทำไมไม่มีคนดูหรอกคนไทยไม่ให้ค่ากับงานศิลปะหรอก
อืม อืม
วิดีโอแบบนี้มันเหมาะกับเด็กคือมันจะมีแต่ feedback ทางด้านลบ
อืม
เราก็คิดในใจว่าเออจริงว่ะคนไทยไม่ให้ค่างานศิลปะแต่ทำไมพอเราทำเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษอ่ะมันมีคนดูเพราะฉะนั้นนะคนไทยต้องมีมันต้องมีสิ
อืม
คนที่เห็นค่าเหมือนที่เราเห็นเราก็เลยลองทำดูแล้วมันประจวบเหมาะกับศิลปินที่เราชอบอ่ะฆ่าตัวตายเพราะโรคซึมเศร้า
อืม
และเราได้ยินแบบคำวิจารณ์เสียงจากคนรอบข้างว่าแบบโง่แบบไม่รักตัวเองนู่นนี่นั่นแล้วแบบกระทั่งคนในครอบครัวเรายังพูดว่าแบบก็ไม่รักตัวเองเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเปลี่ยนความเข้าใจผิดอะ
อืม อืมอืม
เข้าใจผิดๆของสังคมให้เข้าใจได้ถูกต้องในเรื่องต่างๆแต่แม้กระทั่งคนในครอบครัวยังไม่เข้าใจเรื่องนี้เลย
อืม
มันก็เลยทำให้พี่อะไปทำเรื่องโรคซึมเศร้าเชื่อไหมว่าตอนนั้นนะที่เพจมีคนตามประมาณสามร้อยคนได้ วิดีโอเรื่องนี้ reach organic หมดเลยนะคะ reach ได้ห้าล้านคนตอนที่ปล่อยภายในสองอาทิตย์
อืม
อาทิตย์แรกนี่ถึงสองล้านคนแล้วอะ แล้วแบบเหมือนมีคอมเมนต์ที่ตอบกลับมาว่าขอบคุณนะที่ทำให้แบบเข้าใจเขาขอบคุณนะที่แบบ อธิบายแบบเหมือนเป็นกระบอกเสียง
อืม
หรือไม่ก็เขาอะสามารถทำให้แม่เข้าใจได้โดยการที่เขาเอาวิดีโอเราไปเปิดให้แม่เข้าใจหลังจากที่แม่บอกว่าแบบ ไม่ได้เป็นไรหรอกแค่เรียกร้องความสนใจมันเป็นแบบกี่ทีอะที่เราเห็น feedback พวกเนี้ยแล้วก็แบบเหมือนเราเป็นเพื่อนเขารู้ไหมว่าเอาวิดีโอเนี้ยไปเปิดฟังซ้ำๆพอรู้สึกว่ามีคนเข้าใจอยู่มันเลยเป็นวิดีโอที่ถ้าให้พูดกี่ครั้งอะก็รู้สึกว่าเป็น เอ่อเรื่องที่ประทับใจที่สุด
อืม น่าชื่นชมมากๆแทนแทนแทนคนจริงๆเพราะรู้สึกว่าแบบอืมมัน เออด้วยความที่เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างสื่อสารยากอืม
อือฮึ แล้วต้องมองย้อนกลับไปในช่วง สามสี่ ปีที่แล้ว
อืม
ที่เรื่องโรคซึมเศร้าอ่ะในเมืองไทยคือแบบ ยังไม่เขาเรียกว่าอะไรคนยังไม่มีความรู้
อืม
ถึงณขนาดนี้ขนาดตอนนี้คนมีความรู้เกี่ยวกับโรคนี้เยอะแล้วแต่ก็ยังมีแบบคนยังไม่เข้าใจยังหาว่าเรียกร้องความสนใจหรือไม่ก็แบบไปเข้าวัดสิคือผู้ป่วยไม่ได้ต้องการไปวัดนะอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม อืม
อยากให้สังคมอ่ะมีความรู้มากขึ้นเพราะว่าการที่ถ้าเรารู้ตัวทันว่าคนรอบข้างเราเป็นหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเป็นอ่ะ มันจะช่วยชีวิตตัวเองและคนรอบข้างได้อีกเยอะเลย
อืม อยากให้พี่โป๊ตช่วยอธิบายเพิ่มเติมว่าแบบ มีคอนเทนต์อะไรที่รู้สึกว่าเล่าเรื่อง จะเล่าเรื่องผ่านมินิวิดีโออย่างเงี้ยยากมากแล้วพี่โป๊ตมี แนวทางการเล่าเรื่องอย่างนั้นยังไง
ยากมากหรอ ถ้ายากมากในมุมของพี่อะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบ เอ่อ โรคต่างๆแบบ
อืม
เกี่ยวกับวิชาการ
อืม
เพราะว่าตอนแรกเลยอะด้วยความที่เราอยากสื่อสารเนาะวิชาการนู่นนี่นั่นแต่วิชาการมันมีคำศัพท์เยอะ
อืมศัพท์เฉพาะอย่างนี้
ศัพท์เฉพาะเยอะมากสองเลยคือเวลาเราเสิร์ชในเน็ตอะอาการอันนี้ ที่นี่บอกอีกอย่างนึงที่นั่นบอกอีกอย่างนึงอีกที่บอกอีกอย่างนึงเราจะหาเนื้อหาจากไหน
อืม อืม
อืมและสามเลยเราจะสื่อสารยังไงอะให้คนฟังแล้วแบบมันไม่ใช่โรคที่น่าเบื่อ
อืม
เราเขารู้ได้ไงว่าเขาเป็นแบบเนี้ยเขาควรที่จะไปรักษา พี่เลยเริ่มต้นด้วยการที่แบบ เอาว่างั้นลองเป็นเหมือนเปลี่ยนเลยปกติเราจะเป็น explainer ใช่ไหมว่าอ่ะอย่างเช่นโรคซึมเศร้าคือโรคที่เหมือนโรคทั่วๆไปแต่เป็นแบบอธิบายอธิบาย
อืม
แต่คนมันคงไม่อยากเรียนตลอดเวลาจะทำยังไงให้การเรียนพวกนั้นมันสนุกขึ้นเลยทำเป็น story ซึ่งเป็น story ของตัวพี่เองที่กำลังจะป่วยเป็นไทรอยด์
อืม อืม
แล้วใช้แทนตัวเองว่าแอดเป็นครั้งแรกเลยคือตอนเราเปิดเพจมา เราไม่รู้จะสื่อสารกับลูกเพจยังไงอะเพราะว่าลูกเพจเรามีแบบ ร้อยแปด ร้อยแปดพันพ่อแบบหมายถึงว่าบางคนก็เคร่งครัดบางคนก็เป็นเด็กบางคนเราไม่รู้จะใช้สรรพนามตัวเองแทนอะไร
อืม
จนวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่างั้นเป็นแอดมินละกันเป็นแอดก็จะเป็นเรื่องของพี่แอดว่าพี่แอดเนี่ยป่วยแล้วมีอาการแบบนี้แบบนี้แบบนี้จนกระทั่งไปหาหมอแล้วหมอบอกแบบนี้แล้วพี่แอดจะปฏิบัติตัวแบบนี้ก็คือครบเลยจากตอนแรกอะเวลาเราทำเรื่องเกี่ยวกับทางแพทย์เนี่ย
อืม อืม
เราจะใส่อาการว่ามีอาการยังไง แล้วก็ผลดีผลเสียข้อควรปฏิบัติวิธีการดูแลตัวเอง
อืม
ทุกอย่างเนี่ยจะไปรวมและกลายเป็น story นั้น แล้วความน่ารักคือมันทำให้เกิด community ขึ้นมาจากโพสต์นั้น
อืม
ทุกคนเริ่มแบบพอมันเปลี่ยนสรรพนามด้วยอะมันไม่แข็งอะมันนะมันแบบ
อืมเป็นกันเอง
เป็นกันเองเหมือนมีพี่แอดทุกคนมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองข้างล่างโพสต์นั้น
อืม
แล้วก็แชร์วิธีรักษาหรือไม่ก็คุยกันเองมันเกิด community ขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเราแค่เป็นตัวนำว่าเรามีอาการแบบนี้เรารักษาแบบนี้นะคนอีกคนก็บอกเออเขารักษาแบบนี้อีกคนก็มาถามซื้อแบบนี้ที่ไหนทำอะไรที่ไหนนั่นแหละมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออมันก็ได้ผลจากการที่
อืม
ถ้าเกิดว่าเราเป็นวิชาการจ๋าจะไม่มีคนกล้าเข้ามาหาเรา
อืม
เพราะว่ามันนึกตัวอย่างว่าสมมติเราไปหาหมอเขาก็จะกลัวกลัวคำศัพท์ว่าแบบ เฮ้ยคุยกับหมอไม่รู้เรื่องอะ
อืม
ซึ่งตัวเราเองยังประสบปัญหาเลยล่าสุดแบบไปหาหมอมาหมอเขียนหน้าซองมาให้พี่อะพี่คิดในใจแบบ เฮ้ยแปลว่าอะไรวะแล้วแบบถ้าเป็นตาสีตาสามาอ่านนะแล้วแบบ
อืม
ใครมันจะรู้อะไรแบบเนี้ยอืม
อืม อืม อ๋ออยากให้พี่โป๊สฝากทิ้งท้ายนิดนึงว่ามินิวิดีโออะค่ะ เอ่อต้องการจะสื่ออะไรแล้วก็คาดหวังอะไร จากคนดูที่เขาเข้ามาดูวิดีโอ
จริงๆอย่างที่บอกเลยอะมินิวิดีโอต้องการจะสื่ออะไร คือ อย่างน้อยทุกวิดีโอเราเชื่อว่าวิดีโออะมันบันเทิงพร้อมกับให้ประโยชน์ไปในตัวได้
อืม
คือมันสนุกได้ ในขณะเดียวกันมันทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ไม่ว่าจะมาจากซีรีส์ story เรื่องจริงเอ่อการศึกษา
อืม
ทุกหมวดหมู่อะ เราสามารถใส่ประโยชน์เข้าไปในทุกวิดีโอได้ ส่วนความคาดหวังอะเราแค่ต้องการแบบเอาจริงๆไหมตั้งแต่ทำมาแค่คนคนหนึ่งอะมีชีวิตดีขึ้นจากการดูวิดีโอของเราอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีแล้วดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยอย่างน้อยสื่อของเราอะก็ไปช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งได้
อืม ค่ะ และใน episode นี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โปสเตอร์มากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการออกแบบสื่อเพื่อการเรียนรู้ค่ะ ก็ได้ positive energy กลับไปเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็ถ้าใครสนใจก็ฝากไปติดตามมินิวิดีโอกันด้วยนะคะ ใน episode นี้ก็ขอบคุณค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามพอดแคสต์ episode อื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่ Spotify ค่ะ ส่วนข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook หรือแชร์ Facebook Thai MOOC ได้ค่ะ และใครสนใจที่อยากจะเรียน Course Online ผ่าน Thai MOOC หรือว่าใครสนใจที่จะสร้าง Course Thai MOOC นะคะ อย่าลืมสามารถติดตามได้ที่ Thai MOOC ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ